ทำดีทำไมไม่ได้ดี ไขข้อข้องใจในกฎแห่งกรรม ชีวิตนี้ช่างสับสนและเต็มไปด้วยคำถามมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามที่ว่า ทำดี ทำไมไม่ได้ดี หลายคนทุ่มเททำความดี สร้างบุญสร้างกุศล ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เคยคิดร้ายกับใคร แต่กลับต้องเผชิญกับอุปสรรค ปัญหา หรือความทุกข์ระทมอย่างไม่คาดฝัน ในขณะที่บางคนทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง กลับดูเหมือนจะประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่ดี ทำให้เกิดความสงสัยในความเป็นธรรมของโลก และความศักดิ์สิทธิ์ของกฎแห่งกรรม เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครหลายคน และอาจจะเป็นเรื่องราวของเราเองด้วยซ้ำ เพื่อให้เราได้พิจารณาถึงแก่นแท้ของกฎแห่งกรรม และทำความเข้าใจว่า การทำความดีนั้นไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ฉับพลันเสมอไป และความดีที่เราทำนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์ หรือมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องที่เรามองข้ามไป มิ่งขวัญเป็นหญิงสาวที่เติบโตมาในครอบครัวธรรมดาธรรมดา แต่ได้รับการปลูกฝังเรื่องการทำความดีมาตั้งแต่เด็ก เธอเชื่อมั่นในคำสอนที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเสมอมา มิ่งขวัญเป็นคนซื่อสัตย์ ขยัน อดทน มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เคยคิดเบียดเบียนใคร เธอทำงานอย่างหนักเพื่อดูแลครอบครัว และแบ่งปันให้กับคนที่ด้อยโอกาสอยู่เสมอ ในที่ทำงาน มิ่งขวัญเป็นคนทำงานดี มีความรับผิดชอบ และมีคุณธรรม เธอไม่เคยเอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน ไม่เคยทุจริต หรือคิดคดโกง แม้จะมีโอกาส มิ่งขวัญเชื่อว่า ความดีที่เธอทำจะนำพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่ชีวิตของเธอในที่สุด แต่ชีวิตของมิ่งขวัญกลับไม่เป็นไปตามที่เธอคาดหวัง ตรงกันข้าม เธอต้องเผชิญกับอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่า เธอเคยถูกเพื่อนร่วมงานที่คดโกง ใส่ร้ายป้ายสี จนเธอเกือบถูกไล่ออกจากงาน ทั้งทำที่เธอเป็นผู้บริสุทธิ์ เธอเคยถูกหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ไว้ใจ หักหลัง จนเธอต้องแบกรับภาระหนี้สินมหาศาล มิ่งขวัญพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขปัญหา แต่ดูเหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าข้างเธอเลย ในขณะเดียวกัน เจ้านายของมิ่งขวัญซึ่งเป็นคนเจ้าเล่ห์ เห็นแก่ตัว ชอบโกงกิน และเอาเปรียบผู้อื่น กลับประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ มีเงินทองมากมาย และดูเหมือนจะไม่มีใครจับผิดได้เลย มิ่งขวัญเริ่มสับสน เธอตั้งคำถามกับตัวเองและกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอว่า ทำไม ทำไม คนอย่างฉันที่ทำดีมาตลอด กลับต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ ทำไมคนทำชั่วกลับได้ดี ทำไมกฎแห่งกรรมถึงไม่ยุติธรรม ความเชื่อมั่นในความดีของเธอเริ่มสั่นคลอน ความขมขื่นและความท้อแท้เริ่มเข้ามาแทนที่ เธอรู้สึกเหมือนถูกหลอก เหมือนถูกทอดทิ้งจากความดีที่เธอศรัทธามาตลอด มิ่งขวัญเริ่มหมดกำลังใจที่จะทำความดีต่อไป เพราะรู้สึกว่าไม่เห็นผลอะไรเลย และดูเหมือนความดีนั้นจะนำพาแต่ความทุกข์มาให้เธอ มิ่งขวัญตัดสินใจไปปรึกษาหลวงพ่อ ท่านผู้เป็นที่พึ่งทางใจของเธอเสมอมา เธอเล่าเรื่องราวความทุกข์และความสงสัยทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อรับฟังอย่างตั้งใจ แล้วท่านก็ยิ้มอย่างเมตตา มิ่งขวัญเอ้ย อาตมาเข้าใจดีถึงความรู้สึกของโยมนะ เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะตั้งคำถามแบบนี้ เมื่อเผชิญกับเรื่องราวที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หลวงพ่อกล่าว แต่โยมรู้ไหมว่า สิ่งที่โยมกำลังเข้าใจผิดอยู่ คือการตีความกฎแห่งกรรมเพียงผิวเผิน คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นั้นเป็นเหมือนกับการเอาเหรียญหยอดตู้ แล้วก็จะได้ของออกมาทันที ทำวันนี้ก็ต้องได้วันนี้ ทำชาติที่แล้วก็ต้องได้ในชาตินี้ ซึ่งมันไม่ใช่ทั้งหมดนะโยม หลวงพ่ออธิบายต่อว่า กฎแห่งกรรมนั้นซับซ้อนกว่าที่เราคิดมากนัก มันไม่ใช่แค่การกระทำในชาตินี้เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงกรรมที่เราได้สร้างสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนด้วย เปรียบเสมือนต้นไม้ที่เราปลูกไว้ มีทั้งต้นที่ปลูกวันนี้ พรุ่งนี้ก็ได้กินผล มีทั้งต้นที่ปลูกวันนี้ อีกหลายปีจึงจะได้กินผล และมีทั้งต้นที่ปลูกมาตั้งแต่ชาติก่อนๆ แล้วเพิ่งจะมาออกผลในชาตินี้ 1. เวลาแห่งการให้ผลของกรรม บางครั้งกรรมดีที่เราทำในชาตินี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาให้ผล เพราะกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ ไม่ว่าดีหรือชั่วกำลังให้ผลอยู่ หลวงพ่ออธิบาย เปรียบเสมือนเมล็ดพืชนะโยม บางเมล็ดงอกเร็ว บางเมล็ดงอกช้า บางเมล็ดต้องรอจังหวะที่เหมาะสม ดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวย ถึงจะงอกงามขึ้นมาได้ กรรมก็เช่นกัน 2. กรรมดีที่เราทำยังไม่สมบูรณ์ บางครั้งความดีที่เราทำอาจจะยังไม่สมบูรณ์พร้อมด้วยองค์ประกอบ การทำความดีนั้นต้องประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ การกระทำที่ถูกต้อง และการไม่ยึดติดในผลของกรรม เจตนา บางคนทำความดีเพราะหวังผลตอบแทน อยากให้คนอื่นสรรเสริญ หรือทำเพราะกลัวบาป จิตที่ยังเจือปนด้วยความยึดติดนี้ อาจทำให้ผลของกรรมนั้นไม่บริสุทธิ์เต็มที่ การกระทำ บางครั้งเราทำดี แต่การกระทำนั้นอาจจะยังไม่ถูกต้องตามหลักธรรม หรืออาจจะยังไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ หรืออาจจะยังขาดปัญญาประกอบ การไม่ยึดติดในผลของกรรม เมื่อเราทำความดีแล้ว คาดหวังจะต้องได้ดีทันที เมื่อไม่ได้ดั่งใจเราก็ทุกข์ นั่นแสดงว่าเรายังยึดติดในผลของกรรมอยู่ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ 3. กรรมเก่าที่ส่งผลก่อน และที่สำคัญที่สุดนะโยม หลวงพ่อเน้นย้ำ เราทุกคนล้วนมีกรรมเก่าติดตัวมาด้วย บางครั้งกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติ ไม่ว่าดีหรือชั่ว อาจจะส่งผลในชาตินี้ก่อน ทำให้กรรมดีที่เราทำในชาตินี้ยังไม่สามารถส่งผลได้ในทันที หลวงพ่อยกตัวอย่างเช่น คนที่เคยสร้างบุญบารมีมามากมายในอดีตชาติ แต่ในชาตินี้กลับไปทำกรรมชั่วเล็กๆน้อยๆ กรรมชั่วเล็กๆนั้นอาจจะยังไม่ส่งผล เพราะกรรมดีเก่าๆที่เคยทำไว้มีกำลังมากกว่า เปรียบเสมือนน้ำสะอาดหนึ่งหม้อใหญ่ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย รสชาติก็ยังไม่เค็มมาก แต่ในทางกลับกัน คนที่เคยทำกรรมไม่ดีมาในอดีตชาติ แม้ในชาตินี้จะพยายามทำความดี แต่กรรมไม่ดีเก่าๆอาจจะกำลังส่งผลอยู่ ทำให้ชีวิตต้องเผชิญกับอุปสรรค เปรียบเสมือนน้ำขมหนึ่งหม้อใหญ่ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย รสชาติก็ยังคงขมอยู่ เพราะฉะนั้นนะโยม การที่เราทำดีแล้วยังไม่ได้ดี ไม่ได้หมายความว่ากฎแห่งกรรมไม่ยุติธรรมหรือไม่มีจริง แต่มันหมายความว่าเรายังไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างลึกซึ้งต่างหาก หลวงพ่อกล่าว คำอธิบายของหลวงพ่อทำให้มิ่งขวัญรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างส่องเข้ามาในจิตใจ เธอเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังรู้สึกว่ายากที่จะยอมรับและทำใจ แล้วต้องทำยังไงหลวงพ่อ ในเมื่อกรรมเก่าเราก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมา แล้วกรรมดีที่ทำอยู่ก็ยังไม่เห็นผล จะยังต้องทำความดีต่อไปไหม มิ่งขวัญถามด้วยน้ำเสียงท้อแท้ หลวงพ่อกล่าวว่า แน่นอนสิโยม การทำความดีนั้นคือสิ่งที่เราควรทำอย่างยิ่ง เพราะมันคือการสร้างเหตุแห่งความสุขในอนาคตของเราเอง หากเราไม่สร้างเหตุแห่งความดี แล้วจะหวังผลแห่งความสุขได้อย่างไร สิ่งที่โยมควรทำคือ การเปลี่ยนมุมมองและการสร้างกรรมฐานที่แข็งแกร่งในจิตใจ หลวงพ่อแนะนำ 1. ทำความดีด้วยจิตที่ไม่หวังผลตอบแทน เมื่อเราทำความดีแล้ว ให้ปล่อยวางผลของกรรมนะโยม อย่าไปคาดหวังว่าจะต้องได้อะไรกลับมาในทันที หรือได้อะไรตามที่เราต้องการ การทำดีด้วยจิตที่บริสุทธิ์ไม่ยึดติดในผลของกรรม นั่นแหละคือการทำดีที่สมบูรณ์ที่สุด หลวงพ่อเน้นย้ำ เปรียบเสมือนเราปลูกต้นไม้ด้วยใจรัก เราดูแลมันอย่างดี ไม่ได้หวังว่าจะต้องได้กินผลในวันสองวัน แต่เราเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งมันจะออกดอกออกผลให้เราได้เชยชม 2. ทำความดีอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อย่าท้อแท้ในการทำความดีนะโยม จงทำความดีอย่างสม่ำเสมอด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เปรียบเสมือนการเติมน้ำทีละหยดลงในตุ่ม วันหนึ่งตุ่มก็จะเต็ม หลวงพ่อกล่าว และที่สำคัญจงทำความดีทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่การให้ทานเท่านั้น แต่ต้องรักษาศีลเจริญภาวนาด้วย ทาน การให้ทานด้วยจิตเมตตาไม่หวังผลตอบแทน ศีล การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ภาวนา การเจริญสติทำสมาธิ เพื่อพัฒนาจิตใจให้สงบ มีปัญญา และมองเห็นความจริงของสรรพสิ่ง ปัญญา และที่สำคัญที่สุดคือ การพัฒนาปัญญานะโยม หลวงพ่อเน้นย้ำ เมื่อเรามีปัญญา เราจะเข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างลึกซึ้ง เราจะมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเหตุปัจจัยของมัน เราจะไม่โทษโชคชะตา จะไม่โทษผู้อื่น แต่จะกลับมาสำรวจที่ตัวเราเองว่า เราได้ทำอะไรลงไป และจะเรียนรู้จากมัน หลวงพ่อแนะนำให้มิ่งขวัญอ่านหนังสือธรรมะ ฟังเทศน์ฟังธรรม และฝึกเจริญปัญญาอยู่เสมอ เพื่อให้จิตใจเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุขทุกข์ 4. อธิษฐานจิตและแผ่เมตตา หลังจากทำความดีแล้ว จงอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาออกไปอย่างไม่มีประมาณนะโยม หลวงพ่อกล่าว การแผ่เมตตาเป็นการส่งพลังงานแห่งความดีออกไปสู่สรรพสัตว์ รวมถึงตัวเราเองด้วย มันจะช่วยชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ และเป็นเหตุปัจจัยให้บุญนั้นส่งผลเร็วขึ้น มิ่งขวัญน้อมรับคำสอนของหลวงพ่อ เธอตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมุมมอง และเริ่มต้นการเดินทางบนเส้นทางแห่งการทำความดีด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ และไม่หวังผลตอบแทน นับตั้งแต่วันนั้น มิ่งขวัญก็ยังคงทำความดีอย่างสม่ำเสมอ เธอทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน และช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลัง แม้จะยังคงต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้าง แต่จิตใจของเธอกลับเข้มแข็งขึ้น ไม่หวั่นไหวเหมือนเมื่อก่อน เธอไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้ดีในทันที แต่เธอเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม และเชื่อมั่นในคุณค่าของการทำความดี เธอใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือธรรมะ ฝึกสมาธิ และฟังธรรม ทำให้จิตใจของเธอสงบ มีสติ และมีปัญญามากขึ้น วันเวลาผ่านไป เหตุการณ์ต่างๆ ก็เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างช้าๆ เรื่องราวที่เธอถูกเพื่อนร่วมงานใส่ร้ายป้ายสี ก็ได้ถูกเปิดเผยในที่สุด เพื่อนร่วมงานคนนั้นถูกลงโทษ และชื่อเสียงของมิ่งขวัญก็ได้รับการกอบกู้กลับคืนมา หุ้นส่วนทางธุรกิจที่หักหลังเธอ ก็ประสบปัญหาทางกฎหมาย และสุดท้ายก็ต้องชดใช้หนี้สินที่ค้างคาไว้ มิ่งขวัญสามารถปลดเปลื้องภาระหนี้สินได้สำเร็จ และที่สำคัญที่สุด เจ้านายที่คดโกงคนนั้นก็ได้ถูกตรวจสอบและถูกดำเนินคดีในที่สุด มิ่งขวัญไม่ได้รู้สึกยินดีปรีดาอะไรกับการที่คนเหล่านั้นได้รับผลกรรม แต่เธอรู้สึกถึงความยุติธรรมที่เกิดขึ้น และตระหนักว่ากฎแห่งกรรมนั้นทำงานอย่างเที่ยงตรงเสมอ ไม่เร็วไป ไม่ช้าไป แต่ให้ผลในเวลาที่เหมาะสม ชีวิตของมิ่งขวัญกลับมามีความสุขอีกครั้ง เธอไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี หรือมีตำแหน่งใหญ่โตอะไร แต่เธอมีความสุขกับความสงบในจิตใจ มีความสุขกับการได้ทำความดี และมีความสุขกับการที่ได้เป็นผู้ให้ เธอได้เรียนรู้ว่า การทำความดีนั้นไม่ใช่การแลกเปลี่ยน ไม่ใช่การทำเพื่อให้ได้อะไรกลับมา แต่มันคือการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของตัวเองและผู้อื่น การทำดีแล้วได้ดีนั้น ไม่ได้หมายถึงการได้รับสิ่งตอบแทนที่เป็นวัตถุเสมอไป แต่อาจหมายถึงความสงบสุขในจิตใจ ความรู้สึกเบิกบาน การเป็นที่รักของผู้คน หรือการหลุดพ้นจากความทุกข์ และคนทำชั่วที่เคยได้ดีนั้น ก็เป็นเพียงภาพลวงตาชั่วคราว ที่ในที่สุดกรรมชั่วเหล่านั้นก็จะส่งผลกลับคืนมาอย่างแน่นอน เพราะไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้น บทสรุป กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ เรื่องราวของมิ่งขวัญเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าทำดีทำไมไม่ได้ดีนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ซับซ้อนของกฎแห่งกรรม สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ กฎแห่งกรรมทำงานอย่างเที่ยงตรง กรรมดีให้ผลเป็นสุข กรรมชั่วให้ผลเป็นทุกข์เสมอ ไม่มีใครหนีกฎนี้พ้น เวลาแห่งการให้ผลของกรรมไม่แน่นอน บุญหรือบาปที่ทำอาจให้ผลในชาตินี้ ชาติหน้า หรือในภพต่อๆไป ขึ้นอยู่กับความหนักเบาและเหตุปัจจัย กรรมเก่าและกรรมใหม่ ชีวิตของเราในปัจจุบันคือผลรวมของกรรมทั้งเก่าและใหม่ บางครั้งกรรมเก่าอาจกำลังส่งผลอยู่ ทำให้กรรมใหม่ที่ทำยังไม่สามารถให้ผลได้ เจตนาคือหัวใจสำคัญ การทำความดีต้องประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทนจึงจะส่งผลเต็มที่ ความดีที่สมบูรณ์ การทำความดีต้องครอบคลุมทั้งทานศีลและภาวนา เพื่อพัฒนาทั้งกายวาจาและใจ ไม่ยึดติดในผลของกรรม เมื่อทำความดีแล้วจงปล่อยวางผลของมัน อย่าคาดหวังว่าจะต้องได้อะไรกลับมาในทันที หรือตามที่เราต้องการ แนวทางการปฏิบัติตนเมื่อเผชิญกับคำถาม ทำดี ทำไมได้ไม่ดี เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม จงศรัทธาว่ากฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ แม้จะยังไม่เห็นผลในทันที ทำความดีอย่างต่อเนื่อง อย่าท้อแท้ จงทำความดีทุกรูปแบบอย่างสม่ำเสมอ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ พัฒนาปัญญา ศึกษาธรรมะ เจริญสติ เพื่อให้เข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ไม่ยึดติ ปล่อยวางความคาดหวังในผลของกรรม และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อภัย ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น เพื่อปลดปล่อยจิตใจจากความทุกข์ และสุดท้ายแล้ว การทำดีคือการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเราเอง ไม่ว่าผลลัพธ์ที่ปรากฏจะช้าหรือเร็ว จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือไม่ก็ตาม เพราะอย่างน้อยที่สุด ความดีที่เราทำนั้น ก็ได้หล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ ผ่องใส และเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ซึ่งนั่นแหละคือผลดีที่ยิ่ง